สวัสดีค่ะวันนี้ช่องแพนเค้กใส่น่ารักนะคะ เราจะมาลองกิน เราจะมากินป๊อปคอร์นกันนะคะ เพิ่งไปซื้อมา เมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวจะมาลองกินกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นรสชีสนะคะ เอ้ย นี่ทำเองนะ อ๋อทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงนะเพราะก็เท่าไหร่นะได้ยินปะถ้าคนไหนไม่ได้ยินเสียงอะคอมเมนต์โอ๊ยมือบังมือใหญ่ไปอะโอเคได้ละเราจะไม่ใส่หูฟังนะขี้เกียจเอาแบบนี้แล้วกัน มากินกันน้ำพี่ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวพี่ให้เพื่อนพี่เติมแป๊บนึงนะเฮ้ยมึงมึงเอาตักน้ำให้แป๊บนึงดิตักน้ำให้เราหน่อยเอาน้ำเพิ่มให้หน่อยนะเอาน้ำเปล่าไม่เอาเอาน้ำเปล่าเย็นนะโอเคเดี๋ยวรอให้เพื่อนพี่เอาน้ำมาให้แป๊บนึงนะโอเคเพื่อนพี่เอาน้ำแล้วเออเทใส่แก้วให้เลยโอเคขอบคุณบ๊ายบายแล้วพี่ก็ไปเอาน้ำให้พี่เรียบร้อยแล้วนะบอกแล้วว่าน่าจะรู้นิดนึงอะตรงนี้มันกินไม่ได้นะทุกคนเห็นไหมก็มันโฟกัสหน้าพี่อะกันทุกคนกินไม่ได้ทุกคนคงกินได้แล้วมาลองใหม่เนาะ แล้วก็เลยนะคะเก็บมา แล้วกันค่ะ โอ้ขนมค่ะ วันนี้นะคะก็รู้สึกเริ่มอืดๆแล้วนะคะก็ ก็ยังกินไม่หมดนะคะเยอะ ซื้อมาประมาณ สิบถุง มีก็ตอนแรกจะเอา มากินหมดเลยก็โอ้โห กลัวกินไม่หมดนะคะขนาดถุงเดียวนี่ยังกินไม่หมดเลยนะคะรสชีสที่แบบคุณทุกคนนะคะถ้าคนซื้อรสชีสได้ไหมคะ ถ้าใครรู้นะคะว่าร้านที่พี่กินร้านอะไรก็อย่าไปซื้อรสชีสนะคะเพราะ มันเค็มอ่ะ จริงๆเค็มจริงนะ โอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะถ้าใครอยากให้พี่ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย